เรียนเชิญท่านประหยัดวันอังคารหยุดครับมันความบังเอิญ
หวัดดีหวัดดียังเราหวัดดียัง
สวัสดีครับ แขนไม่ค่อยมีแรงตั้งแต่ไปกินไอ้น้ำปลาร้าจูแอมมา
ตอนแรกเป็นไงนะตอนแรกแค่ชาชา
ตอน ชาชา
กินไปกินมา
กินมาขาซ้ายไม่มีแรงเวลาเดินต้องยกขา
อืมห้าสิบมิล ห้าสิบมิลจริงด้วย
ฮะ อะไรนะ
พูดคนเดียวอุทานคนเดียว พอใส่ไปแล้วไม่ได้ยินเลยเสียงมันดี
ไปเกี่ยวข้าว
ใช่ใช่ใช่ต้อง
ดูดีๆนี่เหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไงไม่รู้ดินะท่านผู้มีเกียรติครับ ที่อยากเห็นเจ้าอาวาสเป็นคอลเซ็นเตอร์ไหมครับ นิมนต์ฮะ โอ้โห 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 วันนี้เฮา เฮา เฮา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  วันนี้เฮา มาโกดังเฮียมานัดนัด นา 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 นี่หนัดนี่ไม่ได้นัด นัด เท่าไหร่เนี่ย
ไม่ไม่รู้
พี่พูดราคาด้วยสิ
ไม่รู้
ขอเพลงรักลุงตู่ รักลุงตู่
อุ้ย
ลุงตู่ รักลุงตู่
จะไม่ได้ขายของพวกนี้เลย
เป็นคนขายเตา
นี่เนี่ย
เตาคุณลุงตู่ขายเตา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  เตา เตา เตาเตาเตา กุญแจล็อกกางเกงในเมียโอ้ตายละ
โอ้ตาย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 
เตาหาคำว่าเตาเตาเออนี่เตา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  รักลุงตู่เป็นคนขายเตาเตา คนเตาเตาเตา ชอบต้มกินปลาเก๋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 า เก๋าเก๋า